สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางแรกเป็นแนวทางของพานล่าเลขว่าสั้นสามตัวเทิงเพิ่นพี่น้องขาสามตัวบนพานล่าเลขเนาะอ่าห้าห้าศูนย์ ห้าห้าหนึ่ง ห้า อ่าหกห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง สองตัวห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์และหกหนึ่งสำหรับแนวทางสิบหกสิงหาพานล่าเลขเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าแนวทาง <coughs> ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะปรับสูตรใหม่งวดที่แล้วให้ให้ผิดว่าสั่นพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้ปรับสูตรใหม่ได้หาหนึ่งห้าแปดห้าหกหกหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดนะคะพี่น้องค่ะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ยายไพ่น้ำเด้อจ้าพี่น้องขอให้เฮงๆรวยๆปังๆผู้ใดกดไลค์กดแชร์ยายไพ่เนาะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางห้าหกเจ็ดว่าสั่นสิบลางงวดที่แล้วสี่ห้าหกมาหลักสิบงวดนี้ห้าหกเจ็ดนะคะมาหาน้องงวดที่แล้วเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะสองตัวเทิงว่าสั่นพี่น้องค่ะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดแปดหก แปดเจ็ดและแปดแปดนะคะสำหรับแนวทางสองตัวบนคนสุราษฎร์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเงินเทวดาผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าสั่นพี่น้องคะเงินเทวดาเพิ่นบอกว่าเด่นสองเนาะค่ะพี่น้องคะเด่นสองบนเนาะสามตัวชุดเน้นคือแปดสามสองเนาะค่ะสองตัวบนสามสองอ่าแปดสามและแปดสองเนาะค่ะข้างล่างเด่นสี่ สามสี่ สี่สี่และหกสี่กันบนล่างสามสอง สามหก หกหนึ่ง แปดสี่และเก้าสี่สำหรับแนวทางของเงินเทวดาใครสิบ่อยากได้นะคะก็วิ่งสายทหารมาแล้วค่ะพี่ข้าวครับอ่าสิบหกทับแปดทับหกแปดเด่นหนึ่งหนึ่งมาสิบล้านหนึ่งมาแน่นอนโชคดีจงเป็นของ เอฟ ซี ยายไพ่สุขุสุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวุฒเนาะแอดวุฒบอกว่าตำล่าโอตำไทยงวดนี้เด่นเก้าล่องสามกับแปดเน้นแปดเก้ากับแปดสามนะคะอ่าล่องสามเก้าสองเก้าเนาะค่ะกันหาเก้าเจ็ดเก้าและศูนย์เก้าว่าสันว่าสิบ่ใส่อันอันซับเนาะพี่น้องแต่ว่าเสียงนกห้องเสียงพัดลมอีหยังเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออันใส่มั่งอันบ่ใส่มั่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปเด่นล่างว่าสั่นสรุปเด่นบนสรุปเด่นล่างเด่นเก้าเก้าสามสามเก้าเนาะค่ะ เด่นบนหกสำนักเด่นหนึ่งฟาดไปเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดว่าสั่นพี่น้องคะเอามากระจวดจาดได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มร่วมสองตัวเทิงว่าสั่นงวดที่แล้วแต้มเจ็ดเนาะค่ะเนาะหาสองเนาะงวดนี้สามสี่ห้าว่าสั่นแต้มสองตัวเทิงนะคะ พี่น้องคะพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบลางแอดลัดเนาะค่ะ งวดที่แล้วว่าสั้นศูอ่าหากับหนึ่งเนาะค่ะเนาะหนึ่งและห้ามาหาเนาะจ้ะงวดนี้สองกับเก้าเฉพาะหลักสิบล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นนะคะ เด่นล่างและบนล่างตรงเนาะค่ะเดี๋ยวไปอ่านเด่นล่างให้เนาะ เด่นล่างเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เนาะค่ะพี่น้องเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ และหนึ่งสี่ชุดเต็ม เน้นตรงๆพี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนล่างเสคมเนาะค่ะ บนหกสามล่างเจ็ดเก้า สามตัวบนแปดหกสามสำหรับแนวทางของเสคมเนาะไปมักแนวทางเสคมพี่น้องคะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ เสน่ห์นะคะ ขนมไทยขอบคุณอาจารย์เสน่ห์หลายๆที่แบ่งปันข้อมูลเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าหาสองเนาะพี่น้องเอ้ยเข้าห้าศูนย์ล่างเนาะจ้ะงวดนี้มาตามอ่ามาตามต่อจ้ะอ่าเด่นหนึ่งนะคะมีแปดหกสี่หนึ่งห้าสามเจ็ด รัฐบาลไทยของอาจารย์เสน่ห์ไผมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูนามเนาะหลักสิบบน แปดเจ็ดแปดห้าหลักหน่วยบนหนึ่งสี่เก้าจับมัดคู่ได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้าสำหรับแนวทางเด่นสองตัวทึ่งแอดหนูนามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวทึ่ง คนสุราษฎร์อีกสูตรหนึ่งบ่พี่น้องเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเข่าหาสองเนาะจ้ะมาตามต่อจากงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด ศูนย์แปด สองแปด สี่แปด ศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของสำนักวรพันธ์นะคะพี่น้องคะสถิติย้อนหลังล่างเม็ดเดียวงวดนี้นะคะงวดนี้นะพี่น้องเนาะเด่นเจ็ดฟาดไปเจ็ดหนึ่งนะคะตัวร่องหกศูนย์ หกหนึ่งและเจ็ดศูนย์เนาะค่ะสำหรับแอดต่อ ต่อเอกเนาะค่ะคนซื้อต่อเอกจำเอาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องคะ สามตัวเทิงหกศูนย์สามเนาะจ้ะสองตัวบนศูนย์สามข้างล่างสองแปดนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดมาลี่วาสันเด่นบนล่างเนาะค่ะทะลุโปเลยวาสันพี่น้องคะหกเจ็ด หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแอดมาลี่เด่นสองตัวบนล่างแอดมาลี่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้โค้งสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็มของแอดคมพี่น้องขายายไพ่ให้เวลาแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องขาแคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะสรุปแต้มเด่นบนละแต้มเด่นแต้มรองเนาะค่ะสามเด่นสามตัวบนแต้มเจ็ดศูนย์สองล่องหกแปดหนึ่งนะคะแต้มสองตัวเทิงเด่นสามสี่หนึ่งสามสี่ล่องเจ็ดแปดเก้าเด่นแต้มสองตัวล่างสองสามสี่ล่องศูนย์หนึ่งห้านะคะสำหรับแนวทางแต้มเด่นแต้มล่องนะคะสองตัวสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างของแอดคมเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าเลขตารางแอดคมค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสามหนึ่งแปดห้าสองเก้าสำหรับแนวทางเลขตารางแอดคมเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมรกตเนาะค่ะแอดมรกตบอกว่าสามตัวบนเจ็ดอ่าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดข้างล่างสี่สองกับห้าสองว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดมรกตเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดโซยูนะคะคู่โต๊ดบนพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับไผมักแนวทางของแอดโซยูแต่ว่าหลายเนตากันผู้ใดมีหลักสิบหลักหน่วยดีเอามาจับได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นนะคะน่าจะเป็นเด่นล่างเนาะสิบล่างสามแปดห้าแปดสามห้าหกแปดเก้าเนาะค่ะหน่วยล่างนะคะศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ดแปดชนกันอยู่ที่แปดห้านะคะชนกันอยู่ที่แปดกับห้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า เอ็ดวันชัยเราบอกว่าสิบหน่วยรวม อ่าผลร่วมห้าเจ็ดศูนย์ห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเน้นๆว่าสันเอ็ดประชาชุดตัดชุดเน้นนะชุดตัดชุดเต็มเนาะค่ะชุดเต็มมีแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดห้าแปดห้าอ่าแปดหก หกแปดและเจ็ดแปดเน้นๆแปดเจ็ดเลขฝันยายไพ่ได้นี่พี่น้อง ยายไพ่ยังว่ายายไพ่ฝันพี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิเลื่อนเลื่อนเลื่อนเพิ่นก็สิบ่ได้ยินยายไพ่เว้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้ยายไพ่ว่าอ่าฝันแล้วบ่บอกบอกเนาะค่ะฝันว่ายายไพ่ไปดึงลอตเตอรี่เจ็ดแปดอ่า แปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีคนเขาเจ้าบอกว่าให้เอาสองสองไปนำแน่ประมาณนี้แหละคือหลายเดือนแล้วยายไพ่บ่ฝันเพิ่งจะฝันงวดนี้นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะหน่วยสิบหน่วยล่างเนาะค่ะพี่น้องคะสามห้าหกขันดับยายไพ่เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าชนเด่นได้พี่น้องคะ หานะคะ อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขวงในว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขวงในแปดอ่าแปดสี่สามข้างล่างเก้าสองเนาะพี่น้องเนาะปิดท้ายด้วยแนวทางสอสนามบินน้ำเนาะโตเดียวบนล่างเด่นสี่ล่องหาสำหรับสอสนามบินน้ำเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า